สวมาสัตว์ในปีมาทุกขาคันใส่ปีในวันนากาเปล่นมาทวกญาตินอดวงทุกขยับไม่อมนสิกวนําสาหน้าเจ้ของพวกสาปียเจสันเทียเพืกทุ่งเมืองลอย ออบไผลาติเล็กข่อยย่องอามมาติหนอจังเฮานัยอกกุวันนากุขึ้นนาพูดนาว่าชาวอาติซอมมาต้องไว้ตับมายานาคุวันติหนอตุขะไม่ปันคุวันหูยินเสียงสิ่งต้องลอกนกคืนวันหมิ่นพับซอมมาความ หลอกมุ้งหวานงาจึงหือนึงได้กอดสวนความพอแลพี่น้องอัวปัจจาปาอยู่อังสาเทกว่าชาวห่วงมาพลให้ไม่หงตะงงตับกาขอน้องจอดสอมมานกสอมหนูในแน่มาอ่อพะวะเมืองก็ยังว่าคู่ละครทุกข์ฆ่ายากๆพันเซเสเล เทพกินหากินเรื่องต้องคู่มือคู่วันซึ่งให้แล้วสร้างกันในอย่างน้อยอามียวควรผ่านขันสะกดนางเงินสว่าต้องมาตอวินดวงหน้าทุกข์ก็ก็คือก็จะได้หากินนาสม100ค่อยเป็นตังค์เข็นกินเสวันนาตา สุดที่เปลี่ยนมาอาใสพี่เขาจังเห็ุน้าจังหือหนึ่งออกหน้าคาหนา้าเธอเจนอ,านาอย,อออย,อยอน้อยเขาาทุ่งมองหาลอยนัยร่อยกไเล็ดหน้าใส่กินหน้าให้า มากวกกะไปได้พรรณนาเข็บพื้นนาคิดป๊อดมาตุ้มเอาเสล่เอทำมาคมยอกขเวงอยากแยงปัดตวยยาเพิ่นเอขอฉันตัวมาชื่อตัวมาลัดเข้ามัดพื้นพี่ใต้นาออกเฮาพออาการไทย ยังว่านิ่งเออยู่กากินนากาอยู่กากินนากามังพวกก็ทุกข์ทาวสัมมันก็ฮอดวางกับป๋าไว้หน้าป่าหอยอ่ะตัวยาเยายุงอาปูซสมาดับมันอับเหาที่นังก่อนลงนอหาเกาะละเกาละกาออะไรมีปีมีนังไผ่ก็ปองเมาเฮือเข้ามาใจอ๋ออันนี้คนขับยานแม่ หาพี่น้องห้องหาสิแลเข้ามาสู่ใจอันวันก็มีขึ้นมาไหญาน้อกินหน้าทุกเมาย้อนหน้าใส่ในเหมือนยังอาภัยาไม่ห่มมากูวันนากุขึ้นพูดขนว่าเตตังเฮ็ดนาจังหือนึงจังให้พอมวนพอเปส่วนความพาอยู่ซอามาเปียหาว Ba e ơi này hề ơi này nào Sang mà nên mà trưng này yo nó ก็เปิดพาวาพิ่เฮาตกมาเมืองน้อยนะพี่นองทุกข์าสุดหน้ากวายาอยากตวยาเฮือนนาเยอยากไปเฮือนนาเยไผเตฮื้อเตใครมาปวงอะนอหาดอัพติยาเพเป็นสีเตตวยก็เฮือนตุเฮือนอยากยอกปองเหี่ยวจังหื้อปอของเปิดใสพี่หาเขาเงินก็ไปอ่างเฮ็ดใส่สให้สองยาปากเกนกส่วนความได้เอาเลี้ยงเหียว วายาหนาเป็นจังหลยออยน้าเป็นจังหลย้อยฮอยควนมีควมาคนนมีควนเป็นสักทีหนวะน้าครอยากด้ยจ้าาชา,ชาสังปวด ย้องลอยกับภูสันต์นในตังอยากถึกทุกข์ฆ่า,าก็อ๋อกิน้องสักที่ยวก็ทั้งมาดีมาหกักกลยเปลี่ยนตังอยากขันเจ้าตีอ๋อหน่อวันเลี้ขึ้นอ๋อหน่อวันเลี้ขึ้นหัวตื้นอวาวะอ่ำเปียเชื่อก็เท่าไม่ซ่อ มวงเต็มมอวงว่ามวงในมีอุกามานเงินอานะเรียคำนับโยในแน่นอน เน่อเปลี่ยนหือก็กาจเอตือเศร้าจำมันคุ้งเป้าลอยหินเลี้ยวพี่นากินอาซำลอยสันทุกข์เฮ็ดกันวันวันคืนคืน,คนก็เพื่อหาเงินนานมานาพี่นงก็เพื่อเกิดมาเขาเป็นคนมีคนเฮ็ดกินอาการซ้ำลอยขีดจันงงมาว่าเฮาเศร้า,า,าก็นจนต้องบริเนิวดนีเกกามวดทุกขามในงอตีสังเฮ็ดยังคนหนึ่ง ตนเพื่อนเธอเพิ่นคนมักมีปิเตเครื่องในคอผอมซ้อมเข้ามาหันหลงังจันยน้อนเมาคู่วันอาคู่ึ้นจันยน้อนเมาคู่วันอาคู่ึ้นดองโยสังหอวันเอของเป,ปื้อพื้นปี่ใจหนวกขา ถูกเปยนมายู่พอเปยนมายาเหมนทบุบใหหอมกดัดยีรคัมามยาเหมนทบุบยหหอก็โลคำเศร้า,าหอยเศร้าหมจ้าหอยพอยนานีเอ้านี่เน้า